สิ่งที่สุดแห่งทุกข์ หลวงปู่เป็นผู้มีวาจาบริสุทธิ์ เพราะท่านชอบกล่าวแต่สิ่งที่เป็นสัจธรรมแท้ กล่าวแต่จุดมุ่งหมายอันสูงสุดของพระพุทธศาสนา กล่าวแต่พระกระแสธรรมที่เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์โดยส่วนเดียว สังเกตจากพุทธดำรัสที่หลวงปู่ชอบหยิบยกมาพูดให้ฟังบ่อยที่สุดก็คือ หลวงปู่ว่า พระพุทธเจ้าตรัสเตือนว่า ภิกษุทั้งหลาย อายตนะนั้นมีอยู่ ดินน้ำลมไฟ อากาศ อากินจัญญายตนะ เนวสัญญานาสัญญายตนะ โลกนี้โลกหน้า ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ เหล่านี้ย่อมไม่มีในอายตนะนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราไม่ได้กล่าวถึงอายตนะนั้นว่าเป็นการมา เป็นการไป เป็นการตั้งอยู่ เป็นการจุติ เป็นการอุบัติ อายตนะนั้น หาที่ตั้งอาศัยไม่ได้ ไม่ได้เป็นไป หาอารมณ์ไม่ได้ นั่นแล เป็นที่สุดแห่งทุกข์